สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้สิเอาทอดแล้วค่ะ ขนมนางเล็ดพี่น้อง แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าหาลางอันเฮาก็เฮ็ดหนา หาลางอันเฮาก็เฮ็ดบาง เฮ็ดบาง เวลาเฮาเฮ็ดบาง เฮาทอดมันแตก มันก็ได้บทเรียน มันก็ได้ นี่ล่ะ บทที่หนึ่งอะ ความผิดพลาดมาสู่เบิ่ง แล้วก็น้ำตาลก็เคี่ยว อันใส่น้ำหน่อยโพด มันก็จะแข็ง มันก็สิเป็นคือจั่งขนมมันก๊อปปี้ที่เฮาเอาน้ำตาลปี๊บใส่มะพร้าวไปกวน แล้วก็เฮ็ดทอฟฟี่ขายนี่แหม ยายเคยเฮ็ดให้ มันก็เป็นแบบนั้น มันก็ได้ประสบการณ์ คราวต่อไปสิแซ่บกว่านี้ แต่นี่รสชาติดีอยู่เด้อ เมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านมาเยี่ยม ฝากให้ผู้ใหญ่บ้าน ฝากผู้ซอยพร้อม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอามาให้สู่พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ทอดบ่ได้ทอดให้เบิ่ง มัน <laughs> สุกแล้วหุกโพด ก็เลยบ่ได้ทอดให้เบิ่ง นี่ล่ะ นี่แหละน้ำตาลนั่น น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลนั่น น้ำตาลนั่นทรายแดงผสมกัน มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ รสชาติโอเคอยู่เด้อพี่น้อง หาลางอันก็กรอบอยู่ หาลางอันก็มันหนาไป มันก็บ่กรอบ ทีนี้มันมีอันหนาอันบาง ก็เลยโทรไปถามเฒ่าแม่ว่าเฮ็ดจั่งใด แม่ว่าคันหนาโพดมันก็ทอดบ่ฟู คันมันบางโพดมันก็แตก ว่าซั่นลาวว่า อันนี้ชิมให้เบิ่งเด้อ นี่อร่อยเด้อพี่น้อง น้ำตาลมันแข็ง เห็นบ่นะ มันจะเป็นก๊อปปี้ไปเลย จะเป็นทอฟฟี่ไป กินแล้วมันสิจั่งเหนียวจั่งน้อย มันต้องเคี่ยวโดน เคี่ยวน้ำตาล แต่ว่าอันนั้นข้าวนี่กรอบอยู่ หาลางอันก็คันมันหนาก็ทอดบ่ฟูเบิด ต่อไปเราก็สิพิจารณาเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่สิทอดให้เบิ่งเบิดสุดขั้นตอนเลยพี่น้องเด้อ เท่านี้ล่ะ บงกช แชนแนล ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง นี่ล่ะ น้องใหม่ฝีมือหัดทำนะคะ เนาะ เท่านี้ล่ะ สวัสดีค่ะ